เฮ้ยคนดูแม่งไม่มีใครเก่งเลยยังไงวะเฮ้ย เฮ้ยฟอร์เรนหลุด เฮ้ยแล้วฟอร์เรนมาจริง เฮ้ยสไลด์เดียวอ๋อตัวแตกเฮ้ยฟอร์เรนมึงตายเหรอวะเม็ดส้มจริงมะเนี่ย อะไรมีอะไรมีความลับจะบอกว่าไงวะความลับอะไร
Hello.
อันนี้รหัสผมซื้อมาเฮ้ยกูว่าแล้ว เฮ้ยซื้อมาลงวะเฮ้ย เออตายเฮีย ตายเท่ากับแพ้เฮียไม่มีไม่ได้เรื่องตัวเข้ามาเล่นหัว แย่งเข้ามาเฮียเจ็ดสิบกว่าดาวเล่นโคตรกระโปงเลยเฮียเล่นแม่งที่เอามาเล่นหาของเจ็ดสิบกว่าดาวแล้วมึงเอาตัวอื่นไหมคิกซี่เนี่ยมึงเอาไปทิ้งตัวปัญญาอ่อนแล้วเจ็ดสิบดาวมันจริงเหรอวะไอสัตว์เจ็ดสิบสามดาวไอสัตว์ผู้ชายเล่นคิกซี่ผู้ชายไม่เล่นคิกซี่ไว้ไอ้คุ ไอ้เหี้ย เฮ้ยคนดูแม่งไม่มีใครเก่งเลยยังไงวะเฮ้ย เฮ้ยฟอเรนเม็ดเขียวนะครับ ผมจะให้คุณเล่นแต่คุณต้องเล่นฟอเรนติโนโอเคไหมคือถ้าเป็นเม็ดแล้วไม่เล่นไม่ต้องเข้ามานะ เฮ้ยราคอนส้มอะไรวะกู carry เอง เฮ้ยริมส้มทับตำแหน่งกูไอ้เหี้ย เฮ้ยแอดส้มกูจะบ้าเหลือออฟเหลือออฟมึงนี่ไปไกลไอ้ปากกากรอก่อน แล้วก็เหมือนฟ้าประทานที่มีแต่เม็ดส้มเข้ามาแบกผมในวันที่ผมหัวร้อนกับคนดู ถึงพวกแกส้มอ่ะแต่พวกแกมันก็แค่คนดู ไม่มีทางแบกฉันได้หรอกเข้ามาทีไรก็มีแต่กูแบกกูแบกผิดหวังมานักต่อนักแล้วเม็ดส้มอ่ะกูไม่เคยเชื่อมือเม็ดส้มหรอกเว้ย
โหไปหมดแล้วมึงอ่ะทั่วสมองแล้วนะ
อ๋อนี่มันมีคำว่าพราวด้วยพราวแรดพราวฟลอเรนติโนสรุปมันดัก stream แบนหมดทุกตัว เฮ้ยฟอร์เรนหลุด
เอ้ยเมโสตระเบียบิสตีเบียสปตระบะลงลิ้นสปตระบะเปิดไต
เฮ้ยแล้วฟอร์เรนมาจริงเฮ้ย win rate เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์กูจะบ้า เอาลินดิสบ้างลงคลิปไม่ค่อยมีลินดิสเลยมีแต่ตัวเดิมๆนะคลิปนี้ผมจะต้องเป็นลินดิส ทำไมวะแรดทำไม carry ทำไมกูเป็นลินดิสแล้วกูผิดตรงไหน เกมนี้เป็นลิงดิกครับผมผมอยากเล่นลิงดิกครับมาแก้เอลสุ หรือเปล่านาตาย่าด้วย เฮ้ยแย่งได้ด้วยครับ เห็นบ้านลิงดิกผม แล้วลิงดิกเราวางอย่างนี้ได้ด้วยนะครับมีใครมาแก๊งก็เฮ้ยเฟิร์สบ้านเลยแลดเฮ้ยขบวนยังไงเฮ้ยสองเฮ้ยเหล่าเป็นส้มเฮ้ยบ้าไปแล้ว กูบังกูเอาฮะกูเอา ใครเดินลงมาผมก็เห็นก่อนนะครับ เช็ดแค่มีข้อมูลข้อมูล อ๋อ เชี่ยแม่งเอ้ยกูหลบไม่ได้ได้ไงวะ นี่ผมเห็นตลอดครับเห็นตลอดข้อมูลดีครับข้อมูลครบข้อมูลครบ แอบเนียนแต่ว่ายังไงจังหวะนี้ไม่เอาดีกว่าไหมเพื่อนเฮ้ยแต่ว่าได้อยู่นะผมว่าได้น่าได้อยู่ กูจะล้านนะจึ๊ดจึ๊ดสวย slow แล้ว กูวิ่งกูวิ่งเข้าพุ่มแล้วเราจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับ slow ไว้ไม่ให้มันเดินอ่าโอเคเขาจะได้ไม่กล้ากดดันเรามาก เชียเฮ้ยเขาพาไปเวทเฮ้ยบ้าไปแล้วเมโซแม่งพากูไปเวทด้วยโคตรเวอร์เฮ้ยเฮีย เอ้าอีก็ให้กูสิหุยเวทเละเลยอ่ะ เฮ้ยสไลด์โอ้โหยิงสไลด์ยังไม่โดนนะครับตอนนี้ ฝั่งตรงข้ามมีซูมไว้แค่เคลียร์ creep อะครับตอนนี้อะ roam ผมแม่งคุมจัด ฟอเรนมันตายมั้งยังฟอเรนยังไม่ตายอีกหุยข้างบนไปยาวแล้วครับ เฮ้ยนาตาย่าว่ะฝากเคลียร์ล่างนะ นาตาย่าเอ้ยอ่ะ เฮ้ยแล้วกดสไลด์ไม่ติดว่าแม่งเอ้ยโอ้โหโคตรเบาเลยเฮียกูโคตรเบาเลยเฮีย เฮ้ยลินดิสมันต้องรอของครับน้องๆที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับอย่าเพิ่งรีบเล่นนะครับลินดิสเป็นตัว late game ก่อนจะเข้าป่าเราก็เปิดไปนะครับ
Hello, motherfucker.
อ้าวโอเคขอบคุณครับผม คือเราไม่ควรเดินตัดป่าแบบนี้นะครับเมื่อกี้แม่งไป warp ลงมาดีกว่าป้อมแหกเลยชิบหายความผิดพลาดจาก carry ตรงนี้ไม่ควรทำนะครับเดินอย่างนี้แตกเลยครับกลางก็แตกแล้วแลนเป็นตัวเคลียร์ creep อย่างนี้มันจะเคลียร์ creep ได้ไงวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนาตาย่านาตาย่าสวยเฮ้ยแลนฆ่าไปห้าตัวแล้วว่ะ วิ ก่อแตกครับก่อแตกใจเย็นนะครับลินดิสเดี๋ยวเราก็แรงครับ เปิดปากก่อนเข้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยแดง ไอ้ วันนี้แอดวีขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมมากมาย ที่สะดวกและปลอดภัยสุดๆ การันตีจากผู้ใช้บริการจริงมากกว่า สองแสน คน เดือนนี้พบกับโปร สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด Clever Pay Coin คูณ สองสำหรับเกมมากมายบนเว็บไซต์ add ไลน์ แอท Clever Pay เพื่อดูโค้ดส่วนลด หนึ่งร้อย บาทด่วนจำนวนจำกัด flash sale หลายเกมดังลดสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้น และอย่าลืมนะครับยังมีโค้ด ChickenV ของผมใช้ได้ตลอดลดเพิ่มได้อีก อย่าลืมใช้โค้ด ChickenV เติมกันเยอะๆนะครับเขาจะได้สปอนเพื่อการอยู่รอดของผมยาวๆด้วยครับผม โอ้ฝั่งตรงข้ามไม่ได้เล่นเลยอะตี้นี้เฮ้ยเลสมึงแอคเกินอ่ะเฮ้ยเฮ้ยมีวงมีวับเฮ้ยแต่ข้างบนเหมือนจะมีใครสักคนนะ จะไม่ให้แกตายฟรีหรอกโอ้โห damage กู ได้มาแล้วตัวหนึ่งเว้ย ขอขอฟ้าขอฟ้า สวยสวยสวยอ่ะอย่างนี้ยาวครับอย่างนี้ยาวอย่างนี้ยาวลินดิสลินดิสได้ฟ้าอย่างนี้ยาว โอ้ยเจ็บจังเฮ้ยตัวนี้ยังไงมีหน้าเป็นส้มเฮ้ย เฮ้ยสไลด์เดียวอ๋อตัวแตก อ้ายช่วยด้วย เฮ้ยฟอเรนมึงตายเหรอวะมึงเป็นส้มจริงปะเนี่ย อะไรมีอะไร เรียกกูทำไมวะมึงแปลกๆนะเว้ยมีความลับจะบอกว่าไงวะความลับอะไร
Hello.
อันนี้รหัสผมซื้อมาเฮ้ยกูว่าแล้ว เฮ้ยซื้อมาหรอวะเฮ้ย เฮ้ยรหัสซื้อมา นี่กูเจอคนปั๊มแรงเหรอวะเนี่ยเฮ้ยไม่ให้อภัยกูจะไม่มีวันให้อภัย เฮียกูตาย วิ่งก่อนสังคมเกม rov มีคนปั๊มแรงอีกเหรอวะอุบาท แอบชอบแอดมานานแล้ว อุ้ย อุ้ยอุ้ยเอาเอาเฮียอะไรเนี่ย อุ้ยอุ้ยเฮียเฮียเฮีย เน่ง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 เรียบร้อยสัตว์ ไอ้ที่โคตรเบาเลยตัวกูแม่งเอ้ย รับนะแอดฮะรับนะแอดหมายถึงอะไรวะ เฮ้ยนี่ฟอร์ข้ามยังรู้อีกว่ากูเป็นใครเหรอวะว่าแล้วมันเล่นติ่มติ่มมันรู้ว่าเราไม่ส้มมาดิ อย่าฝืนอย่าฝืน หาตังค์ก่อนเดี๋ยวทำให้เด็กมันดูจังหวะนี้ต้องมีหนึ่งศพแล้วแหละ เดี๋ยวนะเอาดาบแดงก่อนเนี่ย วิเฮียมันได้แรงเฮียอะไรยิงแทงเอาใหม่เอาใหม่ใหม่คัดคัดคัด ไล่ไปไล่ไปแล้วไปแทงไปแทง ไปแทงมาไปล่างไม้กูยิง
We mourn as one.
โอ้โหไอ้เฮียตัวกูแรงวันไหนเนี่ย
แอบเล่นฟอร์เรนให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ฟอเรนได้ อาจารย์เองตัวเอง อัพเล่นเป็นอยู่ โอ้ย เออดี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 กูสโลยโถ่ไอ้โง่ตายทำไมวะเอ็งไม่ควรตายนะเว้ยเอ็งตายอย่างนี้บ้าฟ้าก็เป็นของฉันสิ มึงก็มีความลับเหรอวะมึงมีความลับอะไรวะนาคตมีความลับอะไรอีก
ยืนยันจะไปพี่รั้งไม่ได้
เป็นเกย์เฮ้ยไม่เป็นไรเว้ยยุคสมัยนี้มันเป็นยุคโลกเปิดแล้วเป็นอะไรก็เป็นได้ขอแค่เป็นคนดีก็พอ เข้าใจไหมเอ็งจงรีบเดินไปบอกพ่อของเอ็ง นะ อุ้ยอุ้ยดูดูเด็กๆเห็นไหมเห็นไหมอ้า กูโดนตอก ไอ้ฝั่งตรงข้ามแม่งก็จะยกกูอย่างเดียวเลย เนี่ยเอาแล้วเห็นไหม แม่งจะเอากูอย่างเดียวกูจะหาซีนยังไงนะ ไปชงชงมาดิชงมาดิแล้วมึงออกแทงแล้วไถ่ไหมกูยิงปะล้อเล่นล้อเล่นเดี๋ยวแพ้ไอ้เหี้ย ไม่ได้แดกกูหรอกเฮ้ยเหี้ยแต่มันตาม ไม่ได้แดกกูหรอก ไอ้สัตว์เอ้ยกูนึกว่าไม่ตาม เมื่อกี้กูยืนล้อหลอกมันเหรอกูทำทำไมวะ เหี้ย กูบอกแล้วว่าเม็ดส้มอ่ะแม่งก็แบกกูไม่ได้หรอกกูยังไม่เห็นช็อตมึงล้ำเลยเนี่ยเหี้ยพอเราข้ามมึงก็จ้องกูจังไอ้สัตว์ ไม่ให้กูยิงบ้างดิ
ในของเราถูกโจมตี
กันบ้าน
กำลังถูกโจมตี
กูยิงคลิปอยู่กูยิงคลิปอยู่สวย กูจะแรงได้ยังไงสัตว์ เฮ้ยอย่าเพิ่งตายได้เปล่า โอ้ยตัวแม่มึงอย่าไปเล่นกันนะครับน้องๆที่ทำคลิปให้น้องๆดูเนี่ยว่าตัวมันเล่นยากนะ เล่นได้แหละแต่เล่นยากโอ้โหเล่นตัวโยนพาทีมแพ้กูรู้จักเลนนิดน้อยไปแล้ว ฝั่งตรงข้ามมันรู้ว่าเป็นกูมันเลยจ้องกูเฉย เดี๋ยวมึงรู้ว่ากูสไลด์หนอนทีเดียวแตกอ่ะเดี๋ยวกูทำให้ดู เออ
Now we wait. I see all.
เดี๋ยวกูเจอมึงนะไอสัตว์รอกูก่อน มึงรอเอ้ยอย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่นถอยถอยถอยกูได้แต่เกิดแล้ว เดี๋ยวแม่งรู้เดี๋ยวแม่งรู้เดี๋ยวแม่งรู้กันบ้านหน่อยกันบ้านหน่อยไหว ก็มีแต่แท้งให้กูยิงแม่งเอ้ย เฮ้ยมันเจ็บนะแท้งมันเจ็บแท้งมันเจ็บ ผมยิงคลิปอยู่ผมยิงคลิปอยู่ จังหวะนี้แหละกูต้องเกิดกูต้องเกิด
An enemy has been defeated.
เฮียอะไรไม่ตายเลยสัตว์
You have defeated an enemy.
เกิดไอสัตว์
Shut down.
เกียร์ล่างไว้ก่อนสวยสวยสวยไหวไหว โอ้ยยิงกูจังเลยอย่าเพิ่ง
มีความลับจะบอก
เออเพื่อนเพื่อนกูกูกูเจ็บอยู่ฟอร์เรนเอ้ยฟอร์เรนเม็ดส้มปลอมซื้อมาก็ถอยก่อนน้องกลับมาเอาฟ้านะคอสไปไปอย่าเพิ่งเล่นมาเฮ้ยปอมล่างเราจะแตกนะเว้ยอย่าเพิ่งเล่นได้เปล่า ต้องเล่นแล้วแหละถ้าอย่างเงี้ย
An ally has been defeated.
Enemy ultimate.
เฮ้ย
Ultimate.
ตับหัวหมุนเลยตายเกิดกูยังไม่ได้ด้วยนะนี่กูรอดนะกูนึกว่าตายเกิดกูมาแล้ว หาย
ป้อมฝ่ายเราแตกหมดแล้ว
เก็บแต่ก่อนผมยังเล่นไม่ได้นะ
Your tower has been destroyed.
Here.
Shut down. Shut down.
เออมึงไปเอาเจ้าของให้ดีมึงมาล็อกเลยเล่นอย่างเงี้ยทีหลังเงียบไปปั๊มแรงอีกนะไอเด็กเชี่ยโหเราโดนสามทางแล้วเหรอวะเฮ้ยมัน snipe นะเว้ยมัน snipe นะเว้ยเราดักไหนอย่าดักนานเกินมัน snipe มัน snipe
An ally has been defeated.
แล้วกูยิงเข้าคีบหมดเลยเมื่อกี้
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
อยู่ไปตัวเดียว
Onslaught.
เฮ้ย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  โอ้เม็ดส้มเออเอาดิเอาดิลำโคตรช้าเลยเม็ดส้มไอสัตว์เอ้ยหนึ่งหนึ่งอะกูไม่แน่ลำอะ cancel animation อะต้องให้สอนไหม cancel animation อะรู้จักปะกูโดนสามทางไปตอนไหนวะเนี่ยฟอร์เรนลากมาลากมาสัตว์เอ้ยมันเห็นฟอร์เรน โถ่ เชี่ยจะตายหากันหมดแล้ว
Been defeated.
แต่พุ่มแล้ววิ่ง
I see all.
แต่พุ่มแล้ววิ่ง flicker ช็อตนี้กูต้องเกิด
Defeated. You have defeated an enemy.
โอ้ไอ้เฮียนี่ก็ท่ากูยอมไอ้สัตว์ท่าเฮียเนี่ย
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
กูบอกแล้วใช่ไหม ว่าถ้าไม่ได้เล่นจริงอะแล้วเม็ดส้มปลอมอะอย่าเข้ามา ตีเม็ดส้มยังแตกเลยสัส เม็ดส้มมันคนธรรมดาเนี่ยแหละคลิปเนี้ยสอนให้รู้ว่าต่อให้เป็นเม็ดส้มอ่ะ ก็ไม่สามารถแบกแอดวีได้หรอก